Let's go. Work it, work it, work it. Work it, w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 ork it.
Right now.
สวัสดีครับ ชื่อต่อนะครับธารากรธาราธำรงฤทธิ์จากร้าน KUDOS by Tarakorn ครับ รางวัลที่ชนะเลิศในวันนี้คือรางวัล Salon of the Year ครับผม โดย Inspiration ที่ได้นะครับมาจากดอกหญ้านะครับ ทุกๆ คนอาจจะเคยเห็นข้างถนนนะครับ ซึ่งไม่มีค่าแต่เมื่อมันมารวมกันอยู่เป็นทุ่งแล้วเนี่ย มันจะเป็นความสวยงามที่จำกัดความที่จะมาบรรยายมันไม่ได้เลย ตัวดอกหญ้าเองนะครับก็จะมีความแข็งแรงในความอ่อนแอ ความแข็งแรงของมันเนี่ยเมื่อลมพัดมายังไงก็ไม่สามารถทำให้มันพังทลายลงไปได้ เทคนิคที่ใช้นะครับในส่วนของ Salon of the Year เนี่ยจะเป็นรางวัลที่เป็นคอลเลกชันซึ่งคอลเลกชันเนี้ยจะไม่ได้ทำนางแบบเพียงคนเดียว จะทำนางแบบถึง สอง ท่าน จะมีเทคนิคโดยการใช้สีเทคนิค balayage แล้วก็ทำ texture ของเส้นผมเนี่ยให้ออกมาในรูปแบบซึ่งมันแปลกตามากไปกว่าเดิมสำหรับจุดเด่นของผลงานผลงานนี้บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของเราเอง สีสันที่สวยงาม ซึ่งกรรมการบอกว่าเป็นภาพที่สวยงามไม่มีที่ติ แล้วก็เทคนิคที่ใช้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ซับซ้อนนะครับแล้วก็ใช้เวลานาน มีความสวยงามในลักษณะที่เป็นจิตวิญญาณของดอกหญ้าครับ ถ้าถามความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับ รางวัล Salon of the Year ปีที่ สอง ที่ได้รับติดต่อกัน เรียกได้ว่าเป็นการครองแชมป์สองสมัยก็ตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็ดีใจมากที่สุด ซึ่งในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ สิ่งที่ได้เนี่ยก็คือเทคนิคในการสร้าง texture ต่างๆ พยายามหา texture ที่มันแตกต่างออกไปนะครับ เพื่อที่จะได้ texture ใหม่ๆ สร้างสรรค์ผลงานที่ออกมาได้อย่างสวยงาม และก็แปลกตาออกไปได้เรื่อยๆครับสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับ Schwarzkopf จัดงานได้ยิ่งใหญ่มากเลยครับแทบจะเรียกได้ว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเกี่ยวกับช่างผมในครั้งนี้ก็ว่าได้ มันทั้งสนุกทั้งตื่นเต้น แล้วก็มี after party ซึ่งแบบว่าอยากจะเชิญชวนช่างผมทุกท่านให้มางานในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับการประกวดนะครับอยากจะเชิญชวนนะครับน้องๆรุ่นใหม่ๆเอ่อหรือใครก็แล้วแต่นะครับที่มีไฟในการอยากจะประกวดและอยากจะได้รับความภาคภูมิใจในครั้งนี้นะครับเพราะว่ารางวัลน่ะมันสามารถนำไปใช้ต่อยอดในการทำธุรกิจได้มากมายนะครับทั้งในร้านตัวเองด้วย แล้วก็ชื่อเสียงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนให้เข้ามาประกวดในครั้งถัดๆไปนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เราไม่ต้องไปแข่งขันกับใครการพัฒนาตัวเอง การชนะใจตัวเองที่จะเข้ามาประกวดในครั้งถัดไปได้ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากที่สุดแล้วครับ